คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและมีความสุขณปัจจุบันไหม เชื่อว่าทุกคนล้วนอยากพัฒนาตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น แต่คุณเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้และมีความสุขณตอนนี้ได้เลย กล้าที่จะถูกเกลียดเป็นหนังสือโดยชาวญี่ปุ่น คนที่ศึกษาจิตวิทยาอัลเฟรด แอดเลอร์ หนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ว่า คนเราน่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และโลกใบนี้ก็เรียบง่ายจนไม่ว่าใครก็สามารถมีความสุขได้ เรามาดูข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่ง ไม่มีใครที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าอยู่ในช่วงเวลาไหน สภาพแวดล้อมแบบไหน คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ ที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะคุณตัดสินใจว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงต่างหาก ถึงจะไม่พอใจหลายอย่าง แต่คนเราก็เลือกที่จะอยู่กับตัวตนในแบบที่เป็นอยู่ เพราะมันช่วยให้ชีวิตได้ง่ายและอุ่นใจกว่า คำตอบของการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือ ตัดสินใจเลิกใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอยู่ ตราบใดที่คุณผูกติดกับคำว่า ถ้า เช่น ถ้าฉันทำแบบนี้ คุณก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย ข้อที่สอง คุณรู้สึกทุกข์เพราะคุณเลือกที่จะมีทุกข์เอง คุณไม่ได้ทุกข์เพราะสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย คุณไม่ได้ทุกข์เพราะเจอสิ่งที่ไม่ดี คุณรู้สึกทุกข์เพราะคุณตัดสินใจว่าความทุกข์ส่งผลดีต่อตัวคุณ เพราะความทุกข์ให้ประโยชน์บางอย่างกับคุณ เคยเจอคนที่ชอบพร่ำบ่น หรือมีอะไรต้องมาระบายความปรับทุกข์ไหมไหม เคยเจอคนที่ทุกข์แล้วเก็บตัว ไม่ยอมพูดคุยกับใครไหม คนประเภทนี้รู้สึกต่ำต้อยจนต้องใช้ความทุกข์เป็นเครื่องมือ ให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ มันคือการเอาความทุกข์ของตัวเองมาใช้เป็นอาวุธเพื่อควบคุมคนอื่น แต่อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่คุณยังเอาความทุกข์มาเป็นอาวุธ เพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ คนคนนั้นก็จำต้องพึ่งพาความทุกข์ตลอดกาล ข้อที่สาม อิสรภาพคือการถูกคนอื่นเกลียด คนเราทุกคนล้วนอยากได้การยอมรับจากคนอื่น แต่ยิ่งเราแสวงหาการยอมรับเท่าไหร่ เราก็ถูกยิ่งเราก็ยิ่งถูกพันธนาการมากขึ้นเท่านั้น การใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความคาดหวัง หรือฝากชีวิตของตัวเองไว้กับคนอื่น คือการโกหก ตัวเองและคนรอบข้างไปวันๆ ความกล้าที่จะถูกเกลียดต้องอาศัยความกล้าที่จะถูกเกลียด ตราบใดที่คุณยังไม่เลิกสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ ยังกลัวที่จะถูกเกลียด ยังอยากได้รับการยอมรับ คุณก็ไม่สามารถใช้ชีวิตตามที่ตัวเองปรารถนาได้ ข้อที่สี่ คุณไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตราวกับตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก คนแบบนี้จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคนอื่นคิดกับตัวเองอย่างไร มองว่าตัวเองเป็นอย่างไร หรือจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้มากแค่ไหน คนแบบนี้ดูเผินๆ เหมือนเขากำลังคิดถึงคนอื่นอยู่ แต่แท้จริงแล้วพวกเขากำลังมองแต่ตัวเอง ใส่ใจแต่ตัวเอง และไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนอื่นเลย จริงๆแล้วคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกของสังคมเท่านั้น และเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องก้าวไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยตนเอง ไม่ใช่คิดว่าคนคนนี้จะให้อะไรกับเราได้บ้าง แต่ต้องคิดว่าเราจะให้อะไรกับคนคนนี้ได้บ้าง ข้อที่ห้า การช่วยเหลือคนอื่น คือการทำเพื่อตัวเอง นิยามของความสุขในหนังสือเล่มนี้คือ การรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือผู้อื่น ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ทำให้คุณช่วยคนอื่นได้อย่างไร้เงื่อนไข ถ้าคุณช่วยคนอื่นเพราะอยากได้การยอมรับ คุณก็จะไม่เป็นอิสระ การช่วยเหลือคนอื่นจึงไม่ใช่การอุทิศตนจนถึงขั้นละทิ้งตัวเอง แต่เป็นการทำเพื่อให้รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าต่างหาก ถ้าเราช่วยเหลือผู้อื่นจากใจจริง จะได้รับการยอมรับหรือไม่ ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไป เพราะเรารู้สึกได้เองว่าฉันมีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อใครสักคน และนั่นคือ และนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง